สองแปดสาม
สวัสดีครับ อัน
เอา
มาผู้ใดเนี่ย
มากินมากินหยังก่อนครับเนี่ย
ไปเบิ่ง ไผสิไปซื้อก็ซื้อลักแปดหรือลัก
กินหมูละเอ้ย
ผู้ใดเป็นเจ้า
สาม
หนึ่งปลา
ภาพครับ
ซื้อติด
หนึ่งปลา
ขอเสียงเจ้าภาพหนะครับผม
สามเบิด
บ่มีเจ้าภาพดอกเจ้าภาพร่วมกันเจ้าภาพร่วมกัน
อ๋อ
กินหนึ่งปลาเนี่ย
อันหนึ่งโอ้ของกินนะครับเนาะ
กินขึ้นนั้น
จะแซ่บนะครับ ไม่คือมือสั่นแถวจังไรเดี๋ยวนี้
มันอยากเลยมือสั่นมันน่าได้กิน
บ่ครับ
ฮะ มันพูด
ไม่คือ
เอาอยาก
กินข้าวซื่อๆน่ะ
อยาก มันอยากกินเลยนะ
กินเขา
นี่ครับเจ้าภาพครับเสื้อเหลือง
อืม
เสื้อเหลืองเหลืองบ่เออเหลืองครับเหลือง
มั่วอีกแล้วมั่วอีกแล้ว
เอา
ครับอันอันนั้นเจ้าภาพใหญ่ครับผมนั่นเสื้อดำ
อื ม
ครับผม
ได้
เจ้าภาพร่วมกันนะวะ
ครับครับ
เออ มื้ออื่นมันเอาเมียมันสิกลับบ้าน เอาโทรไปแล้วบ่
แซ่บไว้
แซ่บแซ่บครับแซ่บครับ
อ๋อครับผมครับครับสวัสดีครับ
เอามันคือหัวแต่